สวัสดีค่ะ มาพบกับยายไทยไทยอีกแล้ว วันนี้ยายไทยไทย กับ รถคู่ชีพ มาเดิน หาเพื่อนพี่น้อง เขาให้พามาดู ว่าเขาจะทำขนม เราก็เลยจะมาดูว่า เขาจะทำขนมอะไร ให้ยายไทยไทยกิน ยามว่างเนาะพี่น้องเนาะไม่ได้ไปไหน ก็ออกมา หากันบ้างแต่มันไม่ได้ คนเยอะพี่น้องมันก็โอเคอยู่อะจ้ะ เพราะมันหนาว แต่ก็ต้องมาพี่น้องนะ เราว่างเราก็มาพี่น้องถ้าไม่ว่างเราก็ไม่ได้มาหากันหรอก เป็นได้ยังไง เดี๋ยวให้ดูพี่น้องรอบ รอบรอบบริเวณ พี่น้องดูฟ้า หมอกลง เสียงเครื่องบิน เสียงเครื่องบินพี่น้อง แต่มองไม่เห็นเพราะหมอกเยอะเนี่ย เขาจะทำการจอดแต่เขามองไม่เห็นเขาเพราะหมอกเขาเยอะ ได้ยินแต่เสียงพี่น้อง เพราะบ้านเพื่อนก็อยู่ไม่ไกลจากยายแค่ รถไฟป้ายเดียวพี่น้อง แล้วก็เดินมาหากันได้อย่างว่านั่นแหละ ยายก็เดินมาหาเขา ถ้าทำงานอะ ถ้าเป็นช่วงที่เวลาทำงานจริงๆก็ไม่ค่อยได้เจอกันเลยหรอก เพราะยายก็เนาะเจ็ดวันทำงานก็ไม่ได้เจอกันเพราะเหนื่อย นอกจากว่า จำเป็นจริงๆ ถึงจะได้เจอกันพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ ไม่ได้เจอกันหาโอกาสยากเพราะต่างคนก็ต่างมีหน้าที่พี่น้องเนาะ ต้องเดินข้างทางก่อน คนก็ต่างมีหน้าที่ นอกจากว่างนั่นแหละเราถึงจะมาหาเขาพี่น้อง พี่น้องเข้าแวะเข้ามาชมในช่องยายไทยไทย Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายไทยไทยด้วยนะ เพื่อขอหนึ่งกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายไทยไทยด้วยนะ ขอบคุณหลายๆเด้อดูแลรักษาสุขภาพค่ะ